ดีประจำวันคุณผู้ชมคะโลกโซเชียลเนี่ยชื่นชมนะคะหลังจากที่เห็นคลิปนี้เป็นตำรวจคนหนึ่งช่วยเหลือประชาชนคุณผู้ชมคะที่เขาไปประสบอุบัติเหตุหมดสติตำรวจช่วยทำ CPR นะคะแม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจรายหนึ่งกำลังทำ CPR ให้กับชายคนหนึ่งหมดสติหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุคลิปนี้ทางเพจตำรวจอเมริกานำมาโพสต์ไว้นะคะระบุข้อความบอกว่า CPR ไม่ใช่เรื่องไกลตัวสิบตำรวจตรีวิทยวัฒน์ค่ะเป็นอดีตทหารของกองทัพบกเนี่ยจอดรถติดไฟแดงแล้วพบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถกระบะต่อหน้ามีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งคนหมดสติก็ได้มีการลงไปช่วยเหลือคลิปนี้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็เข้ามาชื่นชมนะคะบอกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมจริงๆทหารก็คือทหารอยู่ในสายเลือดนะคะแม้จะเปลี่ยนสีเครื่องแบบหัวใจยังเป็นทหารค่ะอย่างไรก็ตามก็มีรายงานว่าชายคนนี้เนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็มีการชื่นชมกันต่อบอกว่ายังไงเนี่ยพี่ตำรวจนายเนี้ยทำสุดความสามารถแล้วจริงๆ
ครับ